ร่างกายของคนเราเนี่ยเมื่อมีอายุมากขึ้นผิวหนังจะขาดน้ำเพราะฉะนั้นตัวไฮโดรเจลเนี่ยจะเป็นเจลที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบหลักเลย ครับสวัสดีครับผมศาสตราจารย์ดรธีรพลศรีชนะจากคณะเภสัชศาสตร์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งชื่อ Prolova Hydrogel นะครับตัวไฮโดรเจลตัวนี้เนี่ยดียังไงเมื่อไหร่เนี่ยเลยอายุสามสิบไปเนี่ย มันจะเริ่มมีอายุผิวพรรณก็จะเริ่มเหี่ยวย่นคือมันต้องใช้สารที่ชะลอวัย ชะลอออกไป ร่างกายของคนเราเนี่ยเมื่อมีอายุมากขึ้นผิวหนังจะขาดน้ำเพราะฉะนั้นตัวไฮโดรเจลเนี่ยจะเป็นเจลที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบหลักเลยน้ำเนี่ยจะช่วยให้ชุ่มชื้นแล้วเราใส่สารบางตัวเข้าไปนะครับที่จะอุ้มน้ำรวมถึงข้างในมีวิตามินซีที่คงตัวในน้ำด้วยทำให้ตัวนี้นอกจากร่องลึกลดลงความเหี่ยวย่นลดลงแล้วเนี่ยตัววิตามินซีจะทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสมากขึ้นด้วยครับ ตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวหน้าที่เหี่ยวย่นหรือมีร่องลึกเนี่ยจะลดลงนะครับโดยเฉพาะบริเวณผิวหน้าบริเวณลำคอเนี่ยให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากเพราะฉะนั้นถ้าใช้ทุกวันนะครับจะทำให้ผิวหนังจะชุ่มชื้นจะดูอิ่มน้ำแล้วก็ดูสดใสมากขึ้นกว่าเดิมครับว่าในนี้จะไม่มีสเตียรอยด์มีเฉพาะสารที่ชื่อไฮยาลูโรเนตนะครับผลิตภัณฑ์ได้รับการขึ้นทะเบียน กับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเพราะฉะนั้นเนี่ยสารทุกอย่างต้องปลอดภัย ผู้ใช้จริงบอกว่าภายในอาทิตย์หนึ่งก็จะเห็นผลแล้ว ถ้าคนสนใจจริงๆสามารถที่จะซื้อได้ที่สหกรณ์ร้านค้าของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผลิตภัณฑ์โพโลวาไฮโดรเจลนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่วิจัยและพัฒนาโดยนักวิจัยจากนักวิจัยในคณะเภสัชศาสตร์ได้ดำเนินการผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาถูกต้องตามหลักเกณฑ์ตามมาตรฐานที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากำหนดเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ปลอดภัย ช่วยชะลอวัยลดริ้วรอยนะครับก็อยากฝาก ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นเครื่องสำอางคู่บ้านกับทุกท่านครับ